นี่ค่ะพริกลาบครัวคนเถื่อนค่ะ อร่อยหก
สกปรกสิบ <laughs> วันนี้เพิ่งมาถึง หมู่บ้าน เขาอยากชิมพริกลาบ เอาเอากี่อัน สี่แผง นี่นะสี่แผงมึงเหรอ อ๋อเออ โอ้บ่เอาครับบ่เอาครับ เราจะไปตามหาต้นตอ ผลิตพริกลาบ ตามมา ใช่ครับ ทางไปโรงผลิตพริกลาบไปทางไหนครับ
คดีพิลาบ
พริกลาบครัวคนเถื่อน โมโหเจ้าโมโห
วันนี้หมหมี
ผมโมโหจัก
วันนี้หมหมีนะ
ครับ สวัสดีครับผม ผมจะไป โรงพริกลาบครัวคนเถื่อนนี่ไปทางไหนครับ โอ้โหโมโหตี้เหรอ โมโหตี้
ใครเป็นคนขายเจ้า นี่
รู้รู้รู้จัก โรงไปพริกลาบไหม
โอ้ไอโรงงานนี่เหรอ มันมันเจ๊งไปแล้วมันเจ๊งไปแล้ว
ยังยังกำลังเขาว่ากำลังจะเปิด
โอ้กำลังจะเปิด ได้ข่าวว่ามันเจ๊งไปแล้ว
เชื่อหนูสิ
พริกลาบ ครัวคนเถื่อน กินกับไวน์ก็อร่อย เอาไว้ก่อนครับ ไปอีกจุดครับพี่น้องก็จุดนี้ไม่มีใครรู้นะครับ ทางไปพริกลาบ เดี๋ยวไปอีกจุดหนึ่งครับ พี่น้องครับเดี๋ยวเราจะถามนะเจ้าบ้าน น้องครับ ทางไปพริกลาบครัวคนเถื่อนไปทางไหนครับ รู้จัก บ่รู้จัก เขาบ่รู้จักครับ แม่ครับผม ถ้าถ้าผมจะเอาพริกลาบมาลงนี่ได้ก่อนครับ <laughs> น้องครับ ทางไปลงพริกลาบนี่ไปทางไหนครับเนี่ย รู้จักไหมครับ ทางทางไปทางไปลงพริกลาบเนี่ย เมื่อพริกลาบครัวคนเถื่อนเจอกับข้าวปุก Very good และนี่คือหนูทดลอง
กินแล้ว
ลองคำนึง
โอ้โห
ผสมพริกลาบ
พริกลาบเลยเนาะ
สุดยอด
เขาบอกว่ามักอันหยังคือปลูกอันนั้นครับ นี่คือผักขี้กวางครับผมอ่ะมันนึกมากูกกันนะครับผมนะเนี่ย อ๋อใช่ <laughs> มักอันหยังปลูกอันนั้นครับผมนี่นะ เออ เชี่ยกะ เจ้าอุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
ห้องน้ำกูอยู่ไหน
Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh no, oh no, oh no, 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 no.
พริกลาบครัวคนเถื่อน พกติดตัวเข้าป่าก็อร่อย พริกลาบครัวคนเถื่อน กินกับอะไรก็อร่อย เชื่อดิ ดูว่าจะเอาอะไร นี่ สุดยอด จัดไปครับอีกหนึ่งแต้ม
เห็ดลมเห็ดลมจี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  เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเห็ดโคนนะครับผมครั้งแรกจี จี อันนี้นะปัดโถเรียบร้อย เนี่ยพี่น้องครับผมวันนี้ ตำพริกจีกุงครับผม
เดี๋ยวนี้อาจจะเอาก่อนนะ ให้มันเรื่องกินมันเบา
อืมจัดจัด
อู้มันจะมาตื่น
นี่ signature ฮะ
วัตถุดิบจากป่าหิมพานต์
อันนี้ก็คือเออเทือกเขาหิมาลัย นะฮะ ปัดโช หลังจากนั้น ผักป้อมครับ หัวจิกุงจี กินกับพริกลาบครัวคนเถื่อนก็อร่อย Very good.
สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายกล้วยด่าง เฮ้ย พริกลาบครัวคนเถื่อน โทร ศูนย์ แปด สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ สอง สาม สอง เจ็ด ได้แล้ววันนี้ทั่วประเทศ